ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ท่วมแน่ครานี้ หนักเน้นๆชัดเจนแล้ว หกสิบ รายชื่อจังหวัดเตือนพายุฝนลมกระโชกแรงพรุ่งนี้เริ่มก่อน แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ชัดเจนแล้วนะครับ โดยล่าสุดเวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ บริเวณประเทศไทยทางตอนบนในช่วงวันที่ สิบห้า จนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม โดยในวันพรุ่งนี้นะครับ สิบห้า พฤษภาคม จะเริ่มเข้ามาก่อนที่บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง ชลบุรี จันทบุรี ตราด ส่วน สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือจะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร ตาก พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ สามารถดูในด้านของปริมาณฝนเป็นมิลลิเมตร ซึ่งนะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมาก จะเน้นพื้นที่สีชมพูจนถึงสีม่วง ส่วนฝนปานกลางถึงหนัก จะเน้นนะครับพื้นที่สีเขียวแก่จนถึงสีเหลืองนะครับ และปริมาณฝนเล็กน้อยจะเน้นพื้นที่สีฟ้านะครับ สามารถรับชมได้ตามแถบมิลลิเมตรด้านล่างนี้เลยนะครับผมส่วนบริเวณพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ สิบหก พฤษภาคม จะเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่ของภาคกลาง จะเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนพื้นที่ของภาคตะวันออก ภาคตะวันออกจะเน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือจะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชรและตาก ส่วนพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดเลย มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลาง จะเน้นจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคตะวันออก จะเน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ดังนั้นนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ติดตามสภาวะอากาศ และประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ เนื่องจากในช่วงนี้นะครับ สิบห้า จนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม โดยจะเริ่มตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังปานกลาง ส่วนนะครับจะมีลมหนาวหรือบริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะเป็นตัวกระตุ้นนะครับทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังแรงขึ้นจากแนวปะทะอากาศนะครับ มรสุมประจำฤดูฝนบวกกับความร้อนสะสมรวมถึงความเย็นนะครับ ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ ฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง และจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ โดยเฉพาะนะครับพื้นที่ของบริเวณอีสานทางตอนบนเหนือทางตอนบนก่อนนะครับ และจะค่อยๆกระจายตัวไปในทุกภาคนะครับ ตามลำดับ ดังนั้นนะครับ ลักษณะของฝนฟ้าคะนองที่ตก จะมีฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก และจะต้องระวังในเรื่องของปริมาณฝนสะสมนะครับ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ รวมถึงระวังในเรื่องของลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาในระยะแรกนะครับ จากแนวปะทะอากาศที่เข้ามานะครับ จากลมหนาวที่เข้ามาในระยะแรก จะมีลมกระโชกแรงก็ขอให้หลีกเลี่ยง การอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้าง ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดนะครับ ในระลอกนี้ฝนหนักนะครับในหลายพื้นที่ขอให้เตรียมตัวรับมือในเรื่องของปริมาณฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ กำชับในเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ